สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura กับพี่แตงกวานะคะ โดยวันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูความลับของร้านซูชิค่ะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน mission หรือการทำภารกิจของเกมนี้ด้วย วันนี้แม่มดฟ้าใสเป็น stand-in ให้นะคะ ที่มาในชุดอลิสเนี่ย เนื่องจากว่าร้านซูชิเปิดเวลา 9 โมงเช้า ก็แบบใจร้อนไงอยากเข้าไปเลย แต่จะเข้าไปแบบวิธีเดิมๆเนี่ยก็ดูจำเจเกินไป ดังนั้นค่ะเราจะมาพังประตูเข้าไปเลย ขอประทานโทษอย่างสูงนะคะคุณลุง มาค่ะ ตอนนี้เดินสวยๆเข้าไปได้เลย แล้วเราก็นั่งค่ะ ก็จะมีรายการอาหารขึ้นมาสังเกตอันล่างนะคะ Chef's Choice ค่ะ ก็จะเป็นการที่พ่อครัวเขาสุ่มเมนูให้เรา อย่างที่บอกนะเป็นหนึ่งในภารกิจ พอเรากดเข้าไปก็จะมีถ้วยรางวัลขึ้นข้างบนแบบนี้ อ่ะแต่ก็เชื่อว่ามีหลายคนที่รู้อยู่แล้วค่ะ ความพีคก็คือตอนนั่งกินนี่แหละค่ะ อารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ยมันเผ็ดมาก เขียวๆนั่นน่าจะเป็นวาซาบิค่ะ จะบอกว่า mission อันนี้นะคะ พี่เห็นมาตั้งแต่ตอนที่เปิดช่องใหม่ๆแล้ว แต่ไม่เคยเอามาลงเลย แล้ววันนี้นึกขึ้นมาได้ไงว่าเออมันก็ตลกแล้วก็น่ารักดี อันที่จริงมันมี3เมนูด้วยกันนะคะ แล้วแต่เชฟเขาจะสุ่มเนอะ มันจะมีเป็นวาซาบิแบบกองภูเขาอีกแบบนึงอะแล้วก็จะมีแบบก้างปลา แต่ถ้าก้างปลาเนี่ยท่าทางการกินมันจะคนละแบบกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูท่าทางการกินเป็นภาพซ้ำอีกเที่ยวชัดๆนะคะ เนี่ยน่ารักดีเผื่อใครสนใจจะไปทำละครสั้นค่ะ เช่นเดิมค่ะค่ำนี้แม่มดฟ้าใส EP ที่ 10 แต่ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่หายมึนหัวเลย ฝาก support และเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย